รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กรณีสูตรที่เราใช้วิจัยมาแล้วใช้กับผู้มีปัญหาเบาหวานเราก็ต้องลดสาร3ตัวที่เป็นปัญหาของเบาหวานนั้น
ค่ะ
สารที่เป็นเจ้าปัญหาของเบาหวานไม่ว่าประเภทที่1ประเภทที่2มันลดลงไป
อืม
เพราะแน่นอนนะอาการเบาหวานของเรานะฮะที่มีน้ำตาลสูงมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
เราก็ต้องไป สร้างเม็ดเลือดขาวให้จัดการกับเซลล์ผิดปกติ ก็คือเซลล์มะเร็ง
อืม
แล้วมันก็จะไม่จัดการกับเซลล์อื่น
อืมใช่ไหมคะ
อันนี้คือกระบวนการธรรมชาติ
ค่ะ
ที่ ร่างกายของเราจัดการกับมะเร็งนะฮะ
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับปลากับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะเรื่องราวในวันนี้ก็เช่นเคยค่ะเป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะคะที่คิดค้นสารสกัดจากธรรมชาติ 5 ชนิดนะคะก็มีฝรั่งถั่วเหลืองงาดำใบบัวบกแล้วก็มังคุดนะคะซึ่งเราจะอยู่ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่ยานะคะเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามชมกันได้ในช่วงหน้าเลยค่ะ ตอนนี้ปลานั่งอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM นะคะแล้วก็เป็นประธานกรรมการและกรรมการบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า APCO นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ถึงโรคเบาหวานนะคะอาจารย์ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีคนที่เป็นโรคนี้แล้วก็
สวัสดีจ้าปลา
เลือกที่จะรักษาด้วยการทานยาเบาหวานซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าเลือกเพราะว่ามันไม่มีวิธีอื่นใช่ไหมคะอาจารย์นอกจากการ
ครับ
ทานยาเป็นประจำทุกวันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอยากจะถามอาจารย์ว่าในระยะยาวมันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
โอเค ก่อนที่ตอบปัญหาตรงนั้นผมก็อยากจะบอกว่า เบาหวาน ก็เป็นอาการหนึ่งของการแพ้ภูมิตัวเองเม็ดเลือดขาวของเราหลั่งสารป้องกันตัวเองมากเกินไป ก็ทำให้เกิดการโจมตีตัวเราเองนะครับ
ค่ะ
สารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาเนี่ยก็มีสาร3ตัวนะที่จะทำให้เกิดอาการเบาหวาน ไม่ว่าประเภทที่1หรือประเภทที่2วิธีการที่ พวกเราดูแลอาการเบาหวานปัจจุบันก็คือไปลดน้ำตาล
ค่ะ
นะลดน้ำตาลในเลือด ซึ่ง มันก็ลดได้แต่เราก็พบว่ามันจะต้องเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีวิธีการใหม่ที่จะทำตรงนั้นได้ คณะนักวิจัยของเราก็หวังที่จะสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล เพื่อให้เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ แล้วเราสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างไร เราสร้างภูมิคุ้มกันโดยให้กินอาหารเข้าไปแล้วก็ค่อยปรับร่างกายให้มีเม็ดเลือดขาวที่ทำงานกลับสู่สภาพปกติ อะไรที่ทำมากไปหลั่งสารมากเกินไปก็หลั่งสารให้น้อยลง เมื่อหลั่งสารให้น้อยลง อาการแพ้ภูมิตัวเองก็จะลดลง TNF alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 นะครับ
ค่ะ
สาร 3 ตัวเนี้ยเมื่อมากเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดทั้งเบาหวานประเภทที่ 1 และประเภทที่ 2 สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า มันเข้าไปโจมตีตับอ่อน ซึ่งเป็นบริเวณที่มี beta cell ซึ่งหลั่งสารอินซูลินอยู่ เวลาตับอ่อนถูกโจมตี beta cell ถูกโจมตี การหลั่งสารอินซูลินมันก็น้อยลง
ค่ะ
น้ำตาลก็อยู่ในเลือดสูงขึ้น ก็เกิดอาการเบาหวานนะครับ
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าร่างกายของเราจะมีอินซูลินอยู่มากพอ สามารถที่จะพาน้ำตาลไปเลี้ยงส่วนต่างๆร่างกายอยู่มากแล้ว แต่ถ้าหากเกิดการดื้อต่ออินซูลินขึ้นมา อินซูลินก็ทำหน้าที่ไม่ได้
อืม
ก็เกิดเป็นเบาหวานเหมือนกัน
ค่ะ
น้ำตาลก็ในเลือดก็สูง เบาหวานประเภทนี้เรียกว่าเบาหวานประเภทที่ 2 เบาหวานประเภทที่2เนี่ย เราลดลงมาได้ทันทีถ้าหากเราลดสาร 2 ตัวที่มีปัญหาตรงนั้นก็คือ TNF alpha และ interferon gamma ลดลงมาปั๊บ
ค่ะ
การดื้อต่ออินซูลินก็จะหายไปนะครับแต่ตัวที่ 3 ที่เรายังไม่พูดถึงคือ interleukin 17 สาร interleukin 17 คือสารที่ เม็ดเลือดขาว TH17 เม็ดเลือดขาว T helper 17 หลั่งออกมาแล้วก็ทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเอง ในส่วนที่ไม่ดีก็คือทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเอง เมื่อมีการหลั่งเยอะเกินไป ผมขอเน้นตรงนี้อีกนิดหนึ่ง สิ่งที่เราทำงานวิจัยที่เราทำเราก็หวังว่าจะให้เกิดสูตรอาหาร ที่เข้าไปในร่างกายแล้วปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายของเราก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
เราไม่ได้บอกว่าเป็นยานะฮะเราก็เพียงบอกว่าให้ร่างกายควบคุมตัวเองกลับสู่สภาพปกติได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กรณีสูตรที่เราใช้วิจัยมาแล้วใช้กับผู้มีปัญหาเบาหวาน เราก็ต้องลดสาร 3 ตัวที่เป็นปัญหาของเบาหวานนั้น
ค่ะ
นะฮะก็คือ เนี่ย TNF alpha นะฮะ แล้วก็ interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 ในผู้ป่วย
ค่ะ
เบาหวานเนี่ยสาร 3 ตัวนี้จะสูง เราจะให้ใช้ สิ่งที่เราวิจัยขึ้นมานะฮะซึ่งแทนด้วยสีน้ำเงินสีฟ้าเข้มนี่นะครับ
ค่ะ
หากมันไม่ได้ทำอะไร มันก็ควรจะหลั่งสารร่างกายควรจะหลั่งสาร 3 ตัวนี้เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
แต่ปรากฏว่าจากการวัดดูของอาสาสมัครชุดนี้หลังจาก 15 วัน มันหลั่งลงมาเหลือ
อืม
35% นะครับหมายความว่าลดไป
ค่ะ
65% นะครับตัวที่ 2 มันลดเหลือ 62% ลดไป
ค่ะ
38% ตัวที่ 3 มันลดไป 50% เพราะฉะนั้นสารที่เป็นเจ้าปัญหาของเบาหวานไม่ว่าประเภทที่
อืม
1 ประเภทที่ 2 มันลดลงไป
อืม
เพราะแน่นอนอาการเบาหวานของเรานะฮะที่มีน้ำตาลสูงมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเป็นอาการที่เราใช้ภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ใน คนที่มีปัญหานะที่มีภูมิคุ้มกันเยอะไปทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองกลับสู่สภาพภูมิสมดุลแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ใช้ยานะฮะ
ค่ะ
เราใช้อาหารซึ่งทำจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบก แต่ละตัวก็ไม่เคยมีปัญหาใดๆนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนจะพูดว่าอ้าวของเราก็ไม่มีงาดำอยู่นะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยงาดำเริ่มจะมีการพูดกันปอบต่อๆกันแล้วจริงๆก็จะอยู่ ในเว็บไซต์ของสสสนะ
ค่ะ
เขาบอกว่างาดำเนี่ยถ้าใช้ไม่ควบคุมเนี่ยจะมีปัญหาอาจจะทำให้เกิดมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ได้
อืม
นะฮะลองไปดูที่สสสนะครับ
ค่ะ
เราทราบเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอางาดำมาใช้เรากำจัดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากตรงนั้นสารที่จะทำให้เกิดตรงนั้นเราทำลายมาแล้ว
อืมคือเราเลือกแต่ส่วนที่มันมีประโยชน์
นะครับ
ออกมาใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ มันจะติดมาด้วยแต่ว่าเราทำลายไอ้ส่วนที่มีปัญหาไปแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้แต่น้อยเพื่อไปเสริมกับไอ้สิ่งที่ส่วนอื่นๆที่เราควบคุมเข้าไปเสริมด้วยกันนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ผลข้างเคียงจากงาดำแม้ว่าจะระยะยาวในสูตรของเราไม่มากแล้วก็ควบคุมได้ไม่มีผลข้างเคียงตรงนั้น
ค่ะ
นะคนที่เข้ามาก็พบว่าหนึ่งเขากลัวว่ามันจะสะสม
อืม
ยามันจะสะสมที่ตับแล้วก็เมื่อในสุดมันต้องถูกทำลายที่ไตตับก็ทำงานหนักไตก็ทำงานมาก พอไตทำตับทำงานหนักมากๆก็เกิดตับเสื่อมไตก็เกิดภาวะไตวาย
อืม
พอไตวายก็ ตายไว
ตายไว
นะครับ
ค่ะ
แล้วคนที่เป็นเบาหวานไม่ตายจากเพราะหวานตาย
ค่ะ
นะก็เกิดจากภาวะไตที่วายนั่นเองหรือเกิดจากโรคหัวใจนะครับต้องการที่จะมีทางเลือกใหม่ เราก็แนะนำว่าใช้คู่กันไปก่อนนะครับเพราะอย่าไปหยุดทันทีเพราะหยุดทันทีน้ำตาลอาจจะเพิ่มขึ้นทันทีก็ได้ก็อันตรายอยู่นะครับใช้คู่กันไปแล้วค่อยๆปรับนะฮะเมื่อน้ำตาลลดลงไปแล้วซึ่งจากการวัดด้วยตัวเราเองหรือที่หมอเขาบอกนะครับเราก็ปรับขนาดการใช้
ค่ะ
ของยาก็ได้นะครับ
อืม
เมื่อเราควบคุมได้ระดับหนึ่งสิ่งที่เราควรจะทำก็คือลดขนาดการใช้ลงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนที่สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอย่างเดียวดูแลอาการเบาหวานแล้วก็ลดขนาดการใช้ลงเรื่อยๆเมื่อถึงจุดที่เขารู้ว่าเขาควบคุมได้แล้วนะครับ สาเหตุที่แผลไม่ค่อยหาย เพราะมีการติดเชื้อนะครับ เชื้อโรคเนี่ย มันชอบหวาน
อืม
ในเมื่อเลือดของเรามันหวาน
ค่ะ
เชื้อมันเจริญเร็ว
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่หายง่ายๆแล้วปัจจุบันเนี่ยถ้ามันอยู่ยาวแล้วเราใช้ยาแล้วไม่หายมันก็เกิดการดื้อยาด้วยนะ
อืมค่ะ
เมื่อดื้อยาแล้วมันไม่ตายง่ายๆมันก็ลามไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า 1. จัดการกับเชื้อที่ดื้อยาตรงนี้แล้ว
อืม
2 ถึงลดน้ำตาลลงมา
อืม
ซึ่งตรงนี้เราต้องทำคู่กับแพทย์ที่เราดูแลตรงนั้น
ค่ะ
ได้มีวิธีการปรับ
คือเหมือนกับว่าช่วยกันดูแลได้ก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช้กันดูแลครับ ครับหลักการคือไอ้เชื้อที่ดื้อยานั้นจัดการก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูแลเบาหวานทีหลังอันนี้มันจะลึกเกินไป
อืม อืม อืมค่ะ
แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกๆรายเนี่ยจะต้องเข้ามาหาเรานะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าสามารถหายได้ด้วยวิธีอื่น
อืม
ก็ดีนะครับ
ค่ะ
แต่คำถามก็คือ
อืม
มันทำไมมันถึงหายยากก็เพราะว่า ในสภาวะที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยเชื้อมันเจริญเร็วครับ
ก็สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานอยู่ในขณะนี้นะคะก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะคะรายละเอียดต่างๆนะคะเกี่ยวกับงานวิจัยของอาจารย์นะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์1154นะคะหรือว่าโทร 02 646 4800 ก็ได้นะคะอาจารย์หรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ วันจันทร์และวันพุธ
ค่ะ
บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 4 โมง
ค่ะ
นะครับเข้ามาที่อาคาร AIA สำนักงานใหญ่ของเรานะครับ
ค่ะ
ชั้น 30 ถนนรัชดาภิเษกนะครับ
ชั้น 30 ค่ะ
ก็โทรเข้ามาก่อนนะที่
ค่ะ
1154
ค่ะอาจารย์แล้วถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ล่ะคะอาจารย์ถ้าอยากจะเข้ามาวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะได้ไหมคะ
ครับมาวันเสาร์ได้ครับแต่ต้องเป็นเสาร์ที่ 2 ของเดือนนะครับแล้วก็เสาร์ที่ 4 ของเดือน
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับ
ค่ะ
ที่ เอสพลานาด ชั้น
ค่ะ
3 ผมจะนั่งอยู่ที่ศูนย์แนะนำผลิตภัณฑ์แนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่นั่นครับ
ค่ะ ค่ะแล้วนั่นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการจะดูแลปัญหาสุขภาพด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะต่อไปค่ะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะซึ่งงานวิจัยของอาจารย์สามารถที่จะดูแลปัญหานี้ได้เช่นเดียวกันนะคะเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ถึงเรื่องของงานวิจัยของอาจารย์ก่อนนะคะว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติ5ชนิดใช่ไหมคะแล้วก็อาหารเสริมไม่ใช่ยาอย่างที่หลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ เรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องของงานวิจัยที่เราทำกันมาต่อเนื่องมาสำหรับผมเนี่ย38
ค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะ เราก็มีความพยายามที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ขึ้นมาเพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้เป็นอาหาร ที่สามารถใช้ปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราแล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรง ก็มีการทดสอบชัดเจนว่าวันที่ 15 แล้วมันจะปรับภูมิคุ้มกัน ให้สมดุลในคนที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลได้อย่างไร
ค่ะ
คนที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลก็จะเกิดมีอาการผิดปกติในร่างกายเมื่อเราปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วอาการผิดปกติเหล่านั้นมันก็หายไปเอง
ค่ะ
ด้วยการดูแลของร่างกายของเราเอง
ก็เหมือนกับว่าเราทานอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปในร่างกายของเราแบบนั้นนั่นเองใช่ไหมคะ
อาหารที่เข้าไปแล้วไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้ปรับภูมิคุ้มกันในคนที่ไม่สมดุลให้กลับสู่สภาพสมดุล
ภูมิคุ้มกัน อืมค่ะทีนี้เดี๋ยวมาว่าเรื่องของโรคมะเร็งกันนะคะอาจารย์วันนี้
นะครับ ปัจจุ
อัตราของผู้ที่เสียชีวิต
บันผู้ที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
ชั่วโมงละ8คน
ชั่วโมงละ8คนเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ครับชั่วโมงละ 8คน ใช่ครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะมากขึ้นมากขึ้น
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วมันมะเร็งมันคืออะไร
ค่ะ
นะมะเร็งมันก็คือเซลล์ปกติในร่างกายของเราแต่เก่าแต่ก่อนนะแต่ว่ามันมีการถูกกระทุ้งถูกกระแทกหรือถูกกระตุ้น
อืม
ให้กลายเป็นเซลล์ที่มีความเจริญมากกว่าปกติมันก็ไปเบียดเบียนให้เซลล์ที่เจริญปกติในร่างกาย
ค่ะ
มันขยายตัวเร็วมากมันก็เป็นก้อนที่มันจะไปเบียดบังการทำงานของอวัยวะต่างๆซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่การเจ็บปวดและเสียชีวิตในที่สุดวิธีการดูแลรักษาในปัจจุบันก็คือเอายาเอาอะไรก็ได้ใส่เข้าไปในร่างกายเพื่อไปจัดการกับเซลล์เหล่านั้น
ค่ะ
นะฮะโดยอาศัยที่ว่าเซลล์เหล่านี้มันเจริญเร็วก็อาศัยลักษณะที่แตกต่างกันกับเซลล์อื่นๆในร่างกายเป็นตัวพาให้ยาเนี่ยเข้าไปทำงาน แต่ยาที่เข้าไปมันต้องมีฤทธิ์ต้องมีพิษสูงมากนะฮะจึงจะสามารถทำลายเซลล์เหล่านี้ได้ในร่างกายของเราไม่เพียงแต่มีเซลล์มะเร็งเท่านั้นที่เจริญเติบโตเร็วเซลล์เม็ดเลือดขาวก็เจริญเติบโตเร็ว
อืม
เซลล์ตามผิวหนัง อย่างเช่นระบบทางเดินอาหารก็เจริญเติบโตเร็ว
ค่ะ
เซลล์ที่ เส้นผมก็เจริญเติบโตเร็วเพราะระหว่างที่เราใช้ยาเหล่านี้ซึ่งเราเรียกว่าเคมีบำบัดเนี่ยนะครับเข้าไปมันก็จะมีผลข้างเคียงจัดการกับมะเร็งได้ก็จัดการกับเซลล์อื่นๆที่ไม่ใช่มะเร็งได้ผลข้างเคียงก็เกิดเราเห็นว่าผมก็จะร่วง
อืม
ทานอาหารก็จะไม่ค่อยได้เพราะมีการอักเสบเกิดขึ้นเยอะแยะเลย
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวก็จะลดนะครับยาเคมีบำบัดที่ดีที่สุดน่าจะออกมาจากอเมริกา
ค่ะ
แต่ ทำไมคนอเมริกันยังตายจำนวนมากเลยตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกคำถามก็คือว่าเคมีบำบัดเป็นวิธีการที่ถูกต้องไหม
อืม
เพราะนั้นก็เกิดความรู้สึกว่ามันต้องมีวิธีอื่นที่จะต้องดีกว่านี้ที่ไปจัดการกับมะเร็งนะครับเขาก็บอกว่ามันน่าจะใช้วิธีการทำ
อืม อืม ค่ะ
ภูมิสร้างภูมิคุ้มกันในสมดุลหรือที่เรียกว่า immunotherapy แล้วเมื่อมีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นเราจะจัดการกันยังไงเราก็ต้องไปสร้างภูมิคุ้มกันนะให้มันมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งก็คือไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวซึ่งสามารถทำงานหลั่งสารที่จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตอีกต่อหนึ่งปลาผมและท่านผู้ชมทุกคนมีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันอยู่ในร่างกายนะครับเม็ดเลือดขาว
ค่ะ ค่ะ
ตะค่านะหรือเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกบางทีใช้ชื่อเพราะหน่อยเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ค่ะ
เราก็ต้องไปสร้างเม็ดเลือดขาวให้มันหลั่งสารออกมาซึ่งจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต ให้จัดการกับเซลล์ผิดปกติ ก็คือเซลล์มะเร็ง
อืม
แล้วมันก็จะไม่จัดการกับเซลล์อื่น
อืม
เดิมทีคือเซลล์ของร่างกายนะฮะ
ค่ะ
มันก็จัดการกับเซลล์ที่ไม่เหมือนเดิม
คือไปที่ถูกจุดเลยที่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้คือกระบวนการธรรมชาติ
ค่ะ
กระบวนการธรรมชาติที่ ร่างกายของเราจัดการกับมะเร็งนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วตั้งแต่ปี 2008 2008 เราได้ใช้ระบบการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล เพิ่มเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า T helper 1 T helper 17 แล้วก็ T helper 9 ในขณะเดียวกันก็ยังมีการกระตุ้นสาร interleukin 18 องค์ประกอบเหล่านี้มันจะไปกระตุ้นสร้าง ติดเทอร์โบให้กับเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตนะครับ
อืมค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะสามารถที่จะสร้างเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตแล้วก็ดูแล ผู้ที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะฮะ
อืม
คนก็จะไม่เชื่อหรอก
อืม
อะไรกินอาหารกินมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกแล้ว
อืม
มันทำให้หายได้ยังไง
ค่ะ
แต่ถ้าคนเข้าใจวิทยาศาสตร์ที่เราทำเขาจะเข้าใจว่าโอ้เราของเรามันไม่ใช่ที่อาหารที่กินปกติธรรมดานะเรามีการสกัดเอาเฉพาะส่วนที่มันสามารถไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อืม
แล้วให้เม็ดเลือดขาวไปกระตุ้น
ค่ะ
การหลั่งสารซึ่งจะไปทำหน้าที่ติดเทอร์โบกับเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตอีกต่อหนึ่งเราทำงานนี้แล้วก็ปัจจุบันนี้ เรามีประสบการณ์เกือบ10 ปีนะฮะในการดูแล
ค่ะ
คนไทยนะไม่เพียงแต่คนไทยต่างชาติเราก็ดูแลด้วย
อืม
เราก็จะอดไม่ได้ว่า ความภาคภูมิใจของเรา ความสบายใจของเรา เมื่อเราค้นพบเราก็จะน่าจะให้คนอื่นเขาได้รับรู้ เราก็เลยไปตั้งสโลแกนนะฮะ
ค่ะ
งานวิจัยของ Operation BIM เพิ่มชีวิตให้กับเวลา หมายถึงว่าระยะสุดท้ายของผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยคุณภาพชีวิตจะแย่มาก
อืม
เราก็เพิ่มคุณภาพชีวิตหรือพูดสั้นๆก็คือเพิ่มชีวิตให้กับเวลาที่เขาไม่อยู่
ค่ะ
แล้วเราก็เพิ่มเวลาให้กับชีวิต
อื
และเนรมิตชีวิตใหม่นะฮะซึ่งหลายๆรายเราก็ทำอย่างนั้นได้นะครับ
ม อืม ค่ะ
เราจะไม่มีโอกาสได้ประสบผลข้างเคียงใดๆจากอาหารที่เราให้เขาใช้เพราะอะไร เพราะเราผลิตมาจากสารสกัดมังคุด งาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบกที่เราประกาศไปเมื่อเร็วๆนี้
ถั่วเหลือง ค่ะ
มะเร็งเต้านม
อืม
ผู้ป่วยรายนี้ เป็นมะเร็งเต้านมเป็นเวลาเกินกว่า10 ปี 10 ปีเศษ
ค่ะ
แต่เขาไม่เข้าไปทำเคมีฉายแสงเนื่องจากว่าญาติโกโหติกาเข้าไปปุ๊บ
อืม
เป็นมะเร็งเหมือนกันมะเร็งเต้านมด้วย
ค่ะ
พอเข้าไปปั๊บไม่กี่เดือนเสียชีวิต
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ไปแล้วก็ตัดสินใจว่าจะอยู่กับมันจนกระทั่ง ปีที่10จากการที่เต้านมเต่งขึ้น
ค่ะ
นะ เต้านมก็ระเบิดแต่เขาก็ไม่ไปหาหมอนะครับเขาบอกว่า มันไปก็รู้ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ถูกผ่าแน่นอนเคมีฉายแสงแน่นอนก็เสียชีวิตแน่นอน
อืม ค่ะ
เขาก็อยู่กับมัน แต่ช่วงนี้เขาเดินไม่ได้ต้องใช้คลานแล้วอะนะฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วทานอาหารก็ไม่ได้เพราะว่า ระบบทางเดินของเขา มันมีมะเร็งเต็มไปหมดแล้ว
อืมคือเหมือนถึงว่าลามไปหมดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ หมดทั้งทั่วร่างกายแล้วแล้วก็พร้อมที่จะไปแล้วนะตามคำสัมภาษณ์ของเขานะพร้อมที่จะไปแล้ว
ค่ะ อืม
แต่บังเอิญเขาไปเห็นการสัมภาษณ์ในช่อง Money Channel นะครับ
ค่ะ
เขาก็เข้ามาคุยกับเราจากการที่เขาเดินขึ้นบันไดได้2ก้าวแล้วต้องพักแล้วในที่สุดเขาขึ้นบันได77ขั้น
จากคลาน
ครับ
กลายเป็นขึ้นบันไดได้17ขั้นเนี่ยนะคะ
ครับ เขาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เขาก็ไปเที่ยวละ
อืม
นะครับค่า CA 153ในคนปกติ ไม่ควรจะเกิน
ค่ะ
31.3 ของรายนี้อยู่ที่ 29
29ก็คือไม่ถึงต่ำกว่าเกณฑ์ที่จะเป็นมะเร็ง
คือต่ำไม่ถึง ต่ำกว่าเกณฑ์ที่จะเป็นมะเร็งเราก็ใช้ตรงเนี้ยไปสร้างภูมิสมดุลเพราะนั้นเราก็ประกาศและไม่เป็นการอเมริกันประกาศ Cancer Moonshot
ค่ะ
ได้
ค่ะ
แล้วก็ 2020 ทำไมไทยแลนด์จะประกาศไม่ได้
อื
นะฮะเพราะฉะนั้น
ม
APCO ซึ่งเป็นชื่อบริษัทเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยประกาศโครงการ Thailand Cancer Moonshot 2017
ปีหน้าเลย
ปีหน้าเลยจริงๆประกาศตอนนี้ก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะเรามีข้อมูลอยู่เยอะมากใครก็ตาม
ค่ะ
ที่ยังมีปัญหาอยู่นะฮะแล้วก็เริ่มมีปัญหาแล้วก็ไม่อยากไปใช้วิธีที่เขาใช้กันอยู่
ค่ะ
อยากจะสร้างภูมิสมดุลให้กับร่างกายโดยใช้อาหาร
ค่ะ
ก็เข้ามาให้เราดูนะครับ
ค่ะ
เมื่ออยู่ในข่ายที่เราจะสามารถดูแลเขาได้เนี่ยนะเราก็ใช้เขาใช้ฟรี ได้ดูแลสุขภาพฟรี
อืม ค่ะ
6 เดือนนะ
ค่ะ
ก็เป็นโครงการ Thailand Cancer Moonshot 2017 นะฮะ แต่ ผมทนไม่ไหวอ่ะ 2017 ผมก็เลยชิงประกาศรายกรณีที่คนมะเร็งเต้านม
ค่ะ ที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ครับ ครับ เราจะสามารถรักษาเต้านมไว้ได้ด้วยภูมิสมดุลถ้าหากเราเป็นเริ่มจะมีอาการคล้ายๆกับจะเป็นมะเร็งเต้านมปุ๊บ ถูกตัดเต้านม
อืม
แล้วก็ทำเคมีฉายแสงแหม มันมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีทางเลือกกว่านี้นะ
<chuckles> อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยนิดว่าเราเน้นตรงนี้เพราะว่าผมพูดแล้วผมก็ ในใจผมปิตินะเพราะผมเชื่อว่าผมมีโอกาสจะช่วยคนเหล่านี้ได้นะครับโดยสโลแกนว่ารักษาเต้านมไว้ได้
ค่ะ อืม
ด้วยภูมิสมดุลครับ
ภูมิสมดุลค่ะแต่ทีนี้ในโครงการนี้อาจารย์มีข้อยกเว้นไหมคะว่าต้องไม่ทำเคมีบำบัดมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็คือว่า สำหรับคนที่ตัดสินใจแล้วไม่อยากไปใช้วิธีเหล่านั้น
ค่ะ
เราจะไม่ชักจูงนะ
อืมค่ะ
คุณอยากจะทำก็ทำไปนะเพราะว่าเราชักจูงก็ผิดนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขากลัวเองแล้วก็พยายามหาวิธีอื่นก็หันมาหาเรานะครับเราก็จะขอข้อมูลที่การตรวจสอบของหมอนะการวิเคราะห์ทั้งหลายแหล่ของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญขอมาดูนะครับแล้วถ้าหากว่าเข้าอยู่ในข่ายที่เราจะดูแลได้นะเราก็จะรับเข้ามาอยู่ในโครงการของเรานะครับ
ค่ะ อาจารย์รับทั้งหมดกี่คนคะ
ตอนนี้ อีก10กว่าคน
เต็มหรือยังคะอาจารย์
ยังครับกำลังจะเต็มอย่างรวดเร็วนะครับกำลังจะเต็มแล้วครับ
อ๋อยังใกล้จะเต็มแล้วนะคะ ค่ะก็คุณผู้ชมท่านไหนที่ฟังแล้วมีข้อสงสัยนะคะอยากจะสอบถามคำถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่หมายเลขสายด่วนนะคะ1154นะคะหรือว่าโทร 026464800 นะคะ
เราก็จะจัดให้พบนะครับ ผมจะอยู่ที่อาคาร AIA นี่ครับ พบกับผู้ที่ต้องการมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
ทุกวันจันทร์และวันพุธเวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 4โดยมีแพทย์หญิงซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
อยู่กับเราด้วยเราจะช่วยให้คำปรึกษาเหล่านั้นแล้วก็มีเภสัชกรร่วมด้วยอีกท่านหนึ่ง
อ๋อค่ะที่ตึก
เข้ามาคำปรึกษานี่ไม่เสียตังค์ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรีด้วยนะคะอาจารย์โอเคทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธเวลาบ่าย
ครับ
2ถึง4โมงเย็นนะคะค่ะวัน
ครับ ตอนนี้คิวมันก็อาจจะยาวหน่อยนะครับโทรเข้ามาก่อนก็ดีนะครับ
โทรเข้ามาแจ้งก่อนใช่ไหมคะ
เบอร์ที่ 1154ครับ
1154นะคะหรือว่า 026464800 นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ